ครับก็พากันมาเก็บเห็ดนะครับ นี่ก็เห็ดเนาะ นี่ก็เป็นเห็ดเห็ดแดงนะครับเนาะ เห็ดแดงพี่น้อง นี่คือเห็ดแดงเนาะ นี่นะครับ สังเกตได้นะครับเนาะ เห็ดแดง อันนี้คือเห็ดน้ำหมากเนาะครับแถวบ้านเรากินได้นะครับเห็ดแนวนี้กินได้ นี่นะครับพี่น้อง ว่าอีกแล้วครับผม นี่ อีกดอกหนึ่งนะครับ ว่าอีกแล้ว นี่คือ เห็ดแดงนะครับ ดอกที่สองครับ นี่อันนี้ก็ เป็นเห็ดปวกนะครับเนาะ เห็ดปวก ของแท้แล้วครับ นี่ครับ คือเห็ดปวกเลยครับพี่น้อง เห็ดปวก นี่ย่อยอีกแล้วครับพี่น้อง กำลังเกิดเลย เห็ดแดงเนาะครับเนาะ นี่นะครับเห็ดแดง อันนี้เห็ดอันนี้ เอาไปแกงเนาะครับเนาะ โอ้ นี่ดอกนี้ โอ้ เห็ดเก่าทรงสีเฒ่าแล้วเนาะ แต่ก็พอแกงได้อยู่เนาะ นี่พี่น้อง ปล่อยครับหนึ่งดอก เห็ดหยังเนาะเห็ดหยังเนาะ อื้อหือ นี่คือเห็ด เห็ดหน้าเหลี่ยเนาะครับ นี่เบิ่งขาของสิกินได้เนาะครับเห็ดอันนี้กินได้ เห็ดหน้าเหลี่ยเนาะครับ ครับนี่ก็ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาป่าเห็ดก่อนนะครับเนาะ <laughs> พี่น้องอ่ะ อีกดอกหนึ่งครับเห็ดแดงครับ โอ้นี่ครับ เนี่ยครับเห็ดแดง กินได้นะครับเนาะ กินได้นะครับเห็ดแดง ถ้าเราเห็นเห็ดชนิดแบบนี้คือกินได้นะครับ มันคือเห็ดแดง นี่นะครับเห็ดแดง นี่ก็ได้ครับ นี่ก็เห็ดเห็ดแดงนะครับ สองดอกเลยครับพี่น้อง เห็นเห็นไหมครับ อือหือ นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะก็ พามาหาเบิ่งเห็ดเนาะโอ้ เนี่ยครับอีกดอกหนึงเนาะเห็ดแดงเนาะ ก็เป็นจูมอยู่ เห็ดน้ำหมากเนาะครับเนาะ เป็นจูมน้อยๆอยู่ กินได้เนาะครับ เห็ดสีแดงนี่กินได้ ครับนี่ก็มาเห็ดเนาะโอ้ อยู่ในเนาะครับเนาะเห็ด เห็ดน้ำหมากขาแดงเนาะครับกินได้นะครับ เห็ดชนิดนี้กินได้คือกัน นะครับ พออีกแล้วครับหนึ่ง เห็ดอย่างเนาะ เห็ดดินเนาะครับ นี่ กินได้นะครับ ถ้าหักออกแล้วหากว่าเป็น อันนี้คือกินได้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องต่อไปเนาะ ข้างในต้องย้ายอีกจักหน่อยนะครับอาจจะมีเห็ดอยู่ข้างใน ป่านี่ก็ถือว่าป่าใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะ เนี่ยครับ โอ้ย เห็ดดินนะครับเนาะ หนึ่งดอก นี่สามดอกเลยเนาะ กินได้นะครับเนาะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดอะไรนะ เออ อืม นี่เนาะโอ้เฮ็ดนาเหลียตัวนี่ โอ้ นี่นะครับเฮ็ดนาเหลียเนาะ แต่ประมาณนี้นี่ก็กินได้นะครับเนาะเห็ดชนิดนี้นะครับเนาะ ขี้เด็ดเลยหนึ่งดอก ครับผมนี่ พอเห็ดอีกดอกหนึ่งนะครับพี่น้อง เป็นเห็ดดินนะครับเนาะ อืม เห็ดดินนะครับเนาะ กันพ่อเห็ดชนิดนี้ก็กินได้นะครับเนาะ สามารถเก็บเอานะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่ง หน้าเนาะครับเนาะสิมีเห็ดหยังอีกบ่ อืมครับผมพี่น้อง เห็ดปวกครับ พอจะไหนนะครับเนาะ อืม แจกขวดครับ เห็ดปวกครับ นี่รพี่น้อง นี่นะครับ ทีเด็ดเลย พอจะไหนนะครับเนาะเห็ดปวก เบิ่งครับ ดอกประมาณนี้ครับ กินได้นะครับเนาะ อ๋อสองดอกเห็ดปวก ครับนี่ก็เป็นเห็ดนะครับเนาะ เห็ดน้ำหมากนะครับเนาะ อืม สามดอกเลย พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพา หาเบิ่งไปเรื่อยนะครับเนาะ ครับผมวันนี้พามาหาเห็ดก็ได้หลายแล้วครับอันนี้ เบิ่งครับ ผลงานนะครับเนาะเป็นเห็ดปวกกับเห็ด ไอ้ น้ำหมากเนาะครับเนาะเห็ดแดงเนาะ เดี๋ยวผมสิ เบิ่งอีกเทีนึงกัน <laughs> ก็หาเห็ดจนเมื่อยแล้วครับ เดี๋ยวอีกมาอีกอย่างจักหน่อยนะครับเนาะ เนี่ยครับผลงานครับ พี่น้องเห็ดปวกกับเห็ดน้ำหมากแดงครับ เป็นไงครับเห็ด นี่นะครับผลงานมื้อนี้ ได้เห็ดปวกกับเห็ดอันนี้ครับ
ผมก็หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมนำรอบหน้าผมสิพาไปเก็บเห็ดไสอีกก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องของผมด้วยครับ ขอบคุณครับ